โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Don Quixote Family นะครับผมก็ขอโทษใน เสียงประกอบนะครับ ไม่มีนะครับ ผมอัดคลิปนี้ก็ลืมอัดเสียงเพลงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ ไอ ดี นะครับ ราคาหลักร้อย แค่ สามร้อย บาทนะครับ ผมก็ไปดูกันนะครับว่า ไอ ดี สามร้อย บาทนะครับ มีทัวร์อะไรบ้างนะครับ ผมก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ผมขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในตอนต่อไปด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำคลิปแนวอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ ไอ ดี หลักสามร้อยนะครับ ก็ แชงนะครับแชงโค้ดก็เวลหนึ่งร้อยบาท เอ้ยเวลหนึ่งร้อยนะครับ อ่าบูเลตก็เวลเก้าสิบเก้านะครับ ปั้นอีกนิดหนึ่งก็เวลร้อยแล้วนะครับ เพิ่งเก้าสิบเก้าหมัดๆเมื่อกี้เองนะครับ แชงก็เวลร้อยนะครับผมก็พลังโจมตีนะครับ บวกพันสี่นะ ก็จะมีทางด้านเลลี่ด้วยนะครับ เลลี่ก็แปดสิบสี่ เอสก็เวลร้อยนะครับ ลุจิ ซี พี ไน อะไรก็มีหมดเลยนะครับผม อ่านี่เวลร้อยก็เยอะนะครับ ก็เก็บโกล่าได้สบายๆเลยนะ เลลี่ ลุจินะ สเน็กแมน มอลโก ชินเบ นะ มีครบเลยนะครับสำหรับใครที่อยากปั้นนะครับ ก็ราคาถูกๆแค่สามร้อยบาทนะครับ เห็นไหมครับ มีก็อตเอเนลนะครับ มาเชลเรนนะ มีเยอะมากเลยนะครับ ฟูจิโจระก็มีนะครับ ไปดูทางด้าน เหรียญนะครับ เหรียญเวลเก้าก็เยอะนะครับ ผมก็นี่ครับ เหรียญเวลเก้าก็คือปั้นได้อะครับ เยอะอยู่ครับ ก็ใครอยากก็มีปนเรืออีกนะครับปนเรืออีก อ่าเซตปนเรืออีกก็มีอยู่นะครับ ผมก็รหัสผมก็มีแค่นี้ครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมรีวิว อ่า คลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ผมก็มีเพจดองกิโอเต้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์เพจผมไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ใครอยากทักไปหาไอดีงบเท่าไหร่ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ เน้นตัวอะไรผมมาจัดหาให้นะครับ ก็ขอบคุณครับผม